สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วย SLE วันนี้สวยงามสแมนแตนมากเลย ออกไปทำธุระ ก็มีชุดที่ใส่ออฟฟิศนะคะ ชุดที่ใส่ทำงานออฟฟิศก็เอาออกมาใส่เยอะๆ มันมีเยอะค่ะ ก็ออกมาใส่ แดดแรงมากค่ะ แรงมากเลย เดี๋ยวพาเดินไปตรงนี้ วันนี้สดชื่นหน่อยนะคะ วันนี้ SLE ไม่กำเริบค่ะ ก็จะดูสดชื่นสดชื่นหน่อยเนาะ จะพาไปดูดอกไม้ แต่คงไปไม่ได้แล้วค่ะ มันแดด โอ้โห วันนี้แดดสุดยอดมากเลยค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกัน อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่ติดตามและผู้ที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านเลยนะคะ ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ขอบพระคุณค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วย SLE คนนี้นะคะ เข้ามาแล้วรบกวน กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เนี่ยพูดเลียนแบบเขา โทษค่ะ มันอะไรติดตา ถ้ามีคนอะไร Subscribe ขึ้นถึง 1,000 เราจะทำรายได้ได้อะไรเงี้ย ชอบค่ะ ได้มีรายได้กับเขาบ้าง รอเงินประกันสังคมนี่ หลายปีจังค่ะ จะแย่อยู่แล้ว <laughs> ประกันสังคมอ่ะ เวลาเก็บจากเราเนี่ย คุณสุดยอดมากนะ คุณรีดเลือดแบบ 750 อ่ะ ถามเจ้าของเงินสักคำไหมอะ 750 นั่นจริงๆมันกินได้นานเลยนะ คุณก็เก็บไปค่ะ เพื่อสวัสดิการที่ดีภายในอนาคตของคุณ ใช่ไหม คุณอ้างอย่างนั้น เสร็จแล้วเป็นไง ประกันสังคม โรงพยาบาลก็ยังกระลงฆ่าสัตว์ โรงพยาบาลไหนก็ไม่รับ เพราะอะไร เขาไปเบิกกับประกันสังคมคุณยาก ดิฉันก็ดีใจค่ะ ที่ได้ออกงานและเลิกหยุดส่งประกันสังคม เพราะว่าดิฉัน เข้าเกณฑ์ประกันสังคมอะค่ะ เข้าเกณฑ์ เงินชราภาพแล้ว <laughs> ทำเกิน 15 ปีมาแล้วค่ะ ก็ว่ากันไป ดิฉันก็ รอค่ะ รออยู่ จะตายก่อนได้ประกันสังคมหรือเปล่านี่ดิฉันยังไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> โอ้ย นี่พามาชมเนี่ยนี่อันนี้นะคะเป็น ว่านสี่ทิศอันนี้สีแดงที่เคยโชว์นะคะสวยมากไม่ยอมแตกหน่อหวงหน่อมากแต่อันนี้ค่ะยังไม่ออกดอกเลยแต่ว่า ดอกสีอะไรเราก็จำไม่ได้แล้วอ่ะซ้อนเหมือนกันมั้งคะรู้สึกดอกซ้อนๆค่ะเป็นชั้นๆ อันนั้นก็เป็นบอน สับปะรดสีเขาจะเรียกว่าบอนสีอยู่เลยกวนอิมชนิดหนึ่ง วันๆนี้ค่ะวนเวียนอยู่แต่ในบ้าน ชมนกชมไม้ชมต้นไม้ <laughs> สาเกสาเกข้าวเหนียว ดิฉันก็จะบอกว่าการรอเงินประกันสังคมเนี่ยทรมานมากเลยนะ ตอนเก็บไปเก็บไม่ถามกันสักคำว่าคุณพอมีพอกินพอใช้ไหมฉันเก็บไปเท่านี้ แต่พอจะได้คืนเนี่ยยาก ยากมากเลยอ่ะ ตายแล้ว ไม่ได้เดินเทปพูดไปต้องเยอะแล้วอ่ะ <laughs> พูดไปจนจะจบเรื่องอยู่แล้วไม่ได้เดินเทปอ่ะน่าเกลียดจังเลยเนาะ แก่แล้วก็เลอะเลือนไม่แก่ไม่แก่เพิ่งอายุ25เอง เพิ่งอายุ25 <laughs> ก็ บทเรียนทุกอย่างในชีวิต กรรมของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน การที่เกิดมาแล้วเจอครอบครัวดีอบอุ่นแปลว่าคุณทำกรรมมาดี คุณทำบุญมาเยอะ คนที่เกิดมาแล้วลำบากแล้ววันหนึ่งไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แล้วร่ำรวย ทั้งกรรมทั้งบุญคุณทำมาเยอะ <laughs> แถมพอรวยอ่ะจะมีโอกาสอยู่ได้ใช้เงินหรือเปล่าเงินเยอะแยะไปคุณก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเพราะชีวิตคุณทน ชินกับการลำบาก แล้วก็คนที่ลำบากเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาแล้วการจะบริหารเงินการจะใช้เงินก็ไม่รู้จะไปใช้ที่ไหน มันก็แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละบุคคล อย่างดิฉันเนี่ยค่ะก็สร้างเวรกรรมมาเยอะ การเกิดการอยู่การแก่การเจ็บ เหลืออยู่การตายค่ะ เกิดมาก็เกิดมาในครอบครัวที่ ไม่สมบูรณ์แบบ <laughs> เรียกว่ามีปัญหาอะไรทีเดียวไม่ใช่ไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าดิฉันอยู่ได้เพราะดิฉันทำใจค่ะ ทำใจอย่างเดียวและจะอยู่ได้กับทุกสถานการณ์ ทำใจยอมรับ เราคงทำกรรมมาไม่งั้นคนพวกนี้จะไม่ทำมาราวีชีวิตเราได้ขนาดนี้ เราหมดเวรหมดกรรมเราก็จะจากกันไป ดิฉันอาจจะไปก่อนใครเลยก็ได้ในครอบครัวนี้ หลังจากน้องดิฉันหนีไปแล้วเมื่อตอนเบญจเพสเมื่อปี 40 เบญจเพสค่ะ เขาหนีชีวิตโลกเขาเบื่อหน่าย ดิฉันก็ทนอยู่ เมื่ออยู่เราก็ต้องทำหน้าที่ลูก และแม่ให้ดีที่สุด คือที่ทนอยู่เนี่ยเพราะว่าเรายังมีภาระก็คือเรายังมีภาระบุญ คือยังต้องตอบแทน ผู้ที่ให้กำเนิดมา คือดิฉันใจดิฉันคืออยากจะอยู่ส่งเขาให้ไป ในที่ที่ดีพบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าดีไม่ดีเขาต้องส่งดิฉันแล้วตอนนี้ SLE ของดิฉันกำเริบเยอะมาก SLE กำเริบเสบสารเหลือเกินตอนนี้ ดิฉันอาจจะตายก่อนพ่อแม่ ก่อนลูก ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมของดิฉันไป คนที่อยู่ก็แปลว่าเขามีเวรมีกรรมเยอะ นะคะ ใช่ไหมคะ เพราะว่า ดิฉัน หมดเวรหมดกรรมแล้วไปภพภูมิใหม่แล้ว ไม่รู้ไปภพภูมิ สวรรค์หรือนรกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าดิฉันถือว่าดิฉัน ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับดิฉันตอนนี้นะ ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว ไม่เลือกจะเป็นหน้าที่ลูก หรือหน้าที่แม่ สุดทางแล้วค่ะ สุดทางดิฉันนี่ก็คือ รอส่ง รอ ดูแล รักษากันไป พ่อแม่ โอเค เรามาพูดถึงบ้านสี่กอดีกว่า เมื่อกี้ก็พูดไปแวบหนึ่งพอหยุดเทปก็มาพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ดิฉันก็ตามค่ะ ตาม ข่าวเด็กตายที่บนภูเขาที่ดาวเนปจูนอยู่ แล้วยูทูบเบอร์เขาก็ทำกัน ทำข่าวค่ะ ทำคอนเทนต์ให้เราดูว่า มันอะไรถึงไหน ไอ้ตัวจำเลยอะค่ะ ตัวจำเลยดาวเนปจูนอะ จำเลยสองผัวเมียดาวเนปจูนอะ พฤติกรรมอะไรยังไง โอ้ย ไปดูเถอะค่ะ ดูไม่ไหว คนที่เขาทำข่าวทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกนี้ก็อาจจะดูไหว แต่ดิฉันดูไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์จ้า <laughs> เป็นคนที่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่รู้ว่าบุญกรรม เวรกรรมอะไรยังไง เขาไม่เป็นคนที่แบบ ไม่สำเนียก ก็วันหนึ่งค่ะ เมื่อบุญเก่าเขาหมด ตอนนี้บุญเก่าเขามีค่ะ เขาเสวยสุข เขาร่ำรวย เขาไปนู่นไปนี่แบบราชา มันก็บุญของเขา แต่เมื่อหมดบุญเมื่อไหร่กรรมสนองทันทีเลย แน่นอน ดิฉันไม่ได้อะไร ไม่ได้แช่ง ไม่ได้อะไรนะ แต่เขาต้องได้รับเวรกรรมของเขาเองค่ะ ถ้าเขาทำเด็กจริงๆนะคะ ที่ดาวเนปจูนน่ะ เอาศพเด็กไปทิ้งที่บนภูเขาอะค่ะ เด็กจะตายที่ไหนไม่รู้ ดิฉันไม่รู้ แต่ว่าพบศพบนภูเขา จะด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจก็เป็นบาปมหันต์ กรรมติดจรวด ตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะที่ทำ คอนเทนต์มาให้ดูขอบคุณทุกช่องค่ะไม่ว่าจะเป็นป๋าหนุ่ยพี่หลวงมาไกลโรสซอรี่ ทนายสมเกียรติ แจ๊พรออนทัวร์อัชราบ้านสวน พนมจิต 10G แสวงเครื่อง ตั้มก่อการดีตุ๊กติ๊ก จันสี ฟ้าแม็กฟ้าแอนแม็กเนาะ ดูหมดเลยค่ะUnlimited News Mania บอกแล้วเนาะตั้มผู้ก่อการดีเนาะ ตุ๊กติ๊กเดี๋ยวนี้เขาโหดังค่ะดัง <laughs> แล้วก็ Vios Channel แล้วใครอีกอะที่เราไม่ได้เอ่ยถึงป้อมคนมองข่าว Day Channel โอ้จะลืม Day Channel ได้ยังไงช่องโปรดค่ะช่องโปรด น้องเดย์เป็นคนดีค่ะในสายตาของดิฉันนะคะ เป็นคนรู้ผิดชอบ รู้ถูกรู้ผิด ไม่เหมือนคนอื่นที่แบบว่า นางไม่ผิดเลยนางมีแต่ถูกใครขัดใจนางนางเล่นสั่งพวกเล่นอะไรเงี้ย มันจะเป็นคอนเทนต์บาปนะคะ เล่นงานกันนะคะ พวกเรา ในเมื่อยูทูบเบอร์ จะฝั่งความถูกฝั่งความผิดอะไรก็ตามอะค่ะ แต่ว่าฝั่งความถูกเนี่ยมันจะเป็นคนที่มีความรู้การศึกษาเยอะ เพราะฉะนั้น ถ้าผิดใจกันอะมันก็จะเล่นกันแรงยูแรงยู <laughs> ก็อย่ายกพวกตีกันเลยนะคะ ผิดใจกันก็เอาเป็นเรื่องของตัวต่อตัวไปเลย ก็ไม่ต้องไป อะไรมากมาย อย่าไปเล่นเป็นพวกเป็นหมู่เป็นเหล่า รุมกันอย่างเงี้ยค่ะอ๋อดิฉันไปดูด้วยนะ หยาดเพชร พี่หยาดพี่หยาด พี่หยาดของทุกคน <laughs> แล้วก็น้องบุมน้อยร้อยเอ็ด ดิฉันดูได้หมดอะค่ะ ถ้าคอนเทนต์ นั้นน่าฟัง ก็ ดูก็บางทีถ้ามันเฮ้ยมันเว่นเวอร์เกินไป ว่าคนเกินไปดิฉันก็เปลี่ยนช่อง อ๋อแล้วก็โหระพาวาไรตี้2แล้วก็โหระพาชาแนลเกือบลืม โหระพาวาไรตี้2หนุ่มๆเขาก็หาข้อ หา คอนเทนต์ดีๆค่ะ ของน้องโรสสตอรี่นี่ก็คือตอนหลังก็เชิญ คนมา StreamYard กันก็น่าฟังเยอะเลยค่ะ แล้วก็ น้องยิ้มก็ไปขึ้น StreamYard กับพี่โรสบ่อยใช่ไหมคะก็ไปตามฟังจ้า น้องยิ้มก็ทำคอนเทนต์มาดีๆ แล้วก็แสมแพมหยุดแสมแพม ตามดูอยู่ค่ะ หยุดแสมแพมก็ทำดี ป้อมคนมองข่าว ดีมากๆเลยป้อม กระชากใจดีค่ะ แล้วใครอีกเนาะแต่ดิฉันตามเยอะมากมายหลายช่องอ่ะ ก็นึกไม่ค่อยจะออกละ แล้วแมงกินูน แล้วก็น้องแมงกินูนกับน้องเรมอน น่ารักคู่นี้เด็กคนนี้เขาน่ารักก็มีจินตนาการมีฝันของเขาเนาะ ก็ไปตามกดไลค์กดติดตามอยู่ กดติดตามมานานแล้วก็ไปกดไลค์ให้ทุกคลิปนะจ๊ะ หนูๆ โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็คงต้องลากันก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่าน ผู้ติดตามทุกท่านทั้งเก่าและใหม่นะคะ ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้เป็นสั่นๆนะคะ เราช่วยหน่อยนะคะ เผื่อดิฉันจะได้เป็นยูทูบเบอร์บ้าง <laughs> มันต้องให้ครบพันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 200 กว่าแล้ว ได้เยอะแล้วค่ะ สำหรับดิฉันนะคือมันเยอะ แต่ว่ามันต้องเป็นพันนะคะ พันขึ้นไป แล้วก็ไปทำชั่วโมงหรืออะไรเท่าที่รู้นะคะ คร่าวๆ รบกวนฝากกดติดตามหน่อยนะคะ กดกระดิ่ง ให้สั่นนะคะ กด Subscribe ช่วยใครมี FC เยอะๆ ช่วยกดแชร์ไปหน่อยก็ได้ก็ดีนะคะ เผื่อเขาจะเข้ามาดูให้กำลังใจ คนไข้ SLE คนนี้ค่ะ ก็ทำคลิปไปเพื่อเยียวยา บำบัด เพื่อให้มีความสุขไปวันๆหนึ่งค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็ขอพรพระค่ะ ให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ปลอดจากโรคจากภัยนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพ มีครอบครัวที่อบอุ่น สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อ้อ ขอบคุณเพื่อนทางเฟซนะคะ พี่ๆทางเฟซ พี่ๆช่อง3 แล้วก็เพื่อนๆอินบุรีเนาะ ที่ติดตาม ไปเห็นในเฟซค่ะ ใน YouTube ไม่สามารถเห็นผู้ติดตามได้เลยอะค่ะ ในเฟซก็ไปเห็น ช่อง3กับพี่ก้อย พี่เลี่ยม พี่ปนิก พี่แอน พี่แอนจิตอะ คิดถึงนะจ๊ะ คิดถึงทุกท่านเลย แล้วก็เพื่อนวัน เพื่อนที เพื่อนออส เพื่อนหญิง เพื่อนมด เพื่อนกีที่เห็นใน Facebook เนาะ แต่ Facebook เขาบอกว่าเขาไม่ให้โปรโมทอะไรก็ไม่รู้ ใจแคบ <laughs> แหม ดิฉันจะไปให้เพื่อนดิฉันติดตามมั่งก็ไม่ได้หรอ ใจแคบอย่างเลย ปิดการมองเห็นดิฉัน ดิฉันคาดว่านะ ไม่เป็นไร Facebook ใจดำก็แต่ก็ยังดีมีเพื่อนๆพี่ๆคอยตามทาง Facebook ที่เราแชร์ไปเนาะ แต่ว่าทาง YouTube มาตาม YouTube ด้วยนะคะ มากดติดตามกดกระดิ่งให้สั่นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็มาดูกัน ตอนนี้มีแรงพูดนะ มีลมหายใจอยู่ แต่ต่อไปถ้าไม่มีลมหายใจแล้วอ่ะ ถ้าหายหน้าจอไปเกิน3วันเนี่ยแปลว่า <laughs> ไม่เป็นไร เกิน3วันก็ไม่ ICU ก็ ขึ้นเฝ้าหรือไม่ก็ลงไป <laughs> ก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ยังมีแรงแจ๋วๆอยู่ค่ะ แต่อาการก็ไม่ค่อยดีนะคะ อาการไม่ดีเยอะเลยค่ะ หลังจากเป็น SLE แล้วก็มาเป็นโควิด ลองโควิดก็เล่นงานย่ำแย่เลยค่ะ ร่างกายอ่อนแอลงเยอะ โทษนะคะ พูดเนี่ยเหนื่อย กลั้นใจพูดยาวๆมา ทำเป็นคัดๆค่ะ เพราะว่า หายใจไม่ทัน เหนื่อยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ